ลุงก็เลย ถามกลับไปในใจนะ แค่ถามตรงอะเนาะ คงจะใช้คำว่า มีอะไรบ้าง ที่ลุงหงอกไม่รู้ประมาณนั้นครับ คล้ายๆว่าเขาติดตามมาเขาบอกว่ารู้หมดแล้วมีอะไรบ้างที่ลุงหงอกไม่รู้อย่างเงี้ย ถ้าถามตรงนะ แต่เป็นคนที่มีปัญญาถามอย่างนี้ ก็เลยจะว่ามีอะไรบ้างที่ เราไม่รู้ มันก็แทงลุงทีเนี้ย ยังไงต้องเป็นคำนี้แน่ ว่า มีอะไรที่ลุงหงอกไม่รู้อีกล่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลุงก็เปิด <laughs> เท้าความเดิมกันเยอะแยะเลยนะครับ คืนนั้นจะเป็นคืนวันที่ ยี่สิบยังไงนะฮะในในในลุงหงอกกิ๊กก๊อกหนึ่งสองนั่นนะครับที่ มีการไลฟ์สดกันนะครับ นะลองลองไปตามเอากันแล้วกันนะเนื้อหาเป็นยังไงแบบไหน เอาล่ะ จากตรงนั้นประมวลเสร็จสรรพแล้ว ในเนื้อหาก็บอกแล้วว่า วันที่ยี่สิบสอง มกราเนี่ย จะเป็นจุดเริ่มต้น เป็นเรื่องเป็นราวซะหน่อยนึงนะเพราะฉะนั้นการถ่ายทำตั้งแต่เดินทางมาจากโน่นนะ สถานที่ก็คือเส้นรอบวงของ วงกลมกันแล้วกันยี่สิบสองหารเจ็ด ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด ใครหารลงตัวเราบอกกันนะ จะพูดต่อไปนี้ ถ้าใครก็ตามที่ตั้ง ยี่สิบหารด้วยเจ็ดลงตัวจึงจะรู้ จึงจะเข้าใจลุงแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ลงตัวไม่มีทางรู้ได้หรอกครับว่า ลุงคือใครประมาณนั้น <laughs> อะไรมันจะปานนั้นไอ้ลุงฮะนะ ล้อกันล้อกันหยอกล้อกันนะครับเพราะว่าเราเชิดชูบูชา วิชาคณิตศาสตร์มาตั้ง ไม่รู้นานนะครับเท่าไหร่ นะทุกวันนี้การอธิบายเนื้อหาสาระของวิทยาศาสตร์ที่เขาค้นคว้าทำรองวิจัยแต่ก็ผ่านกระบวนการของ คณิตศาสตร์หมดเขาเรียกว่า อะไรล่ะถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เนาะ สาขาฟิสิกส์ก็แล้วกันเขาเรียกว่า อะไรนะ นักทฤษฎีอย่างเงี้ยดีกว่าทฤษฎี ใช่ไหมนักฟิสิกส์ทฤษฎีโอเคไหม แปลว่าคำว่าทฤษฎีหมายความว่า ได้แต่ คิด พูด เขียน คิดพูดเขียน นั่นคือทฤษฎี เช่นไอน์สไตน์เงี้ยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นี่ครับ เขาก็สร้างสมการใหญ่โตขึ้นมามากมายก่ายกอง E กับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง เขาก็มาจากคำว่า คิดพูดเขียน จนกระทั่งมาเป็นสมการบรรลือโลกไปนะครับ มันก็เกิดสิ่งต่างๆขึ้นมาในโลกเยอะพัฒนาการ จะเป็นระเบิดปรมาณูระเบิดนิวเคลียร์ทุกวันนี้นะครับที่มันวุ่นวายก่ายกองตรงนั้นนะครับ ก็มีคนกลุ่มหนึ่งนะฮะเชิดชูบูชา ไอน์สไตน์มาตลอด แต่ทางฝั่งลุงเนี่ยลุงบอก นะ ไม่รู้อยู่จุดไหนนะ สำหรับลุงนะหัวใจของนักฟิสิกส์ ที่หัวใจลุงอยู่ มีอยู่สามสี่ ผู้คนต่อไปนี้ขออนุญาตกันแล้วกันนะว่า หนึ่งแล้วฮะจะเริ่มต้นมาจากนิวตันครับผม นะ นิวตันเป็นผู้ที่พูดถึงแรงโน้มถ่วง ของสิ่งของอยู่บนโลก นะ และกล่าวถึงแรงโน้มถ่วงของโลกแต่ก็ไม่สามารถที่จะ หาทฤษฎีมาได้มันมายังไงแบบไหน นะ นั่นก็คือเรื่องนี้เรื่องใหญ่ เรื่องหลักของนิวตันนะครับ เอาละผ่านไป คนที่สอง ก็คือรัตเทอร์ฟอร์ด รัตเทอร์ฟอร์ดก็บอกว่าในนิวเคลียส มีพลังงานมากมายมหาศาลถึง เก้าสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ บางโอกาสก็ไปพูดที่ไหนก็ไม่ทราบหรอกครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า กว่าเปอร์เอ้ยจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ลุงออกก็มาเติมซะในตรงนั้นในนิวเคลียส มีพลังงานมากมายมหาศาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินอีกต่างหาก อ่ะ ก็แปลว่าลุงเก้าเกินกว่ารัตเทอร์ฟอร์ดไปหนึ่งเก้าแล้ว ของลุงร้อยเปอร์เซ็นต์เกินต่างหาก สองเก้าสิ <laughs> เพราะของของลุงมันร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขามันเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์กันแล้วกัน อย่างเงี้ย ลุงจากเก้าตอนนี้เกินกว่าหนึ่งเก้า ไอ้ที่มันเกินต่างหากต่างหากที่เนี่ยไม่รู้ว่ากี่ร้อยเก้าที่นี่ครับ ไอ้ตรงนั้นนะครับมันก็ ถึงบอกว่าลุงจะคิดในสิ่งที่ ไม่มีใครคิด หรือคิดไม่